สวัสดีครับ กลับมาพบกับเปิดช่องเอ่อเปิดกล่องของสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ผมออกมาข้างนอกนะฮะ ก็มีโอกาสได้เจอเจ้านี่ครับ มันคือกับดักนกนะครับ นี่นะครับ กับดักนกนี่ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนี่มันทำด้วย อันนี้เป็น เอ่อทำขึ้นมาเองนะเจ้าของก็ทำขึ้นมาเอง เอาไว้ดักนกนะฮะ ทำด้วยไม้แล้วก็เหล็กแล้วก็ตะข่ายเนี่ยนะ ตะข่ายนี่นะ นกจะเดินเข้ามานี่นะฮะ เหยียบ นี่นะฮะ นี่นะฮะแกนจะ ขยับนี่นะแล้วก็ นี่นะฮะแกนตัวนี้นะฮะ นกจะชนเดี๋ยว นะครับ ทำด้วยนี่ตะแกรงตะแกรงเหล็กนะครับ นี่ก็ตะข่ายนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ ดึง การทำงานของมันก็คือ ดึง สักครู่นะครับนี่ ดึงตะข่ายตัวนี้ลงมานะครับแล้วมาเกี่ยวกับลวดตัวนี้ ลวดตัวนี้ครับ นี่นะฮะ แล้วก็นี่ไม้แกนไม้จะตั้ง นกก็จะเดินเข้ามานะครับนี่นะครับ เดินเข้ามาบริเวณนี้ แล้วก็จะไปชนกับไม้ตัวนี้นะ ทำให้ไม้ตัวนี้ขยับ ไม้ขยับได้ที่ นี่นะฮะ ลวดที่ เกี่ยวกับ เกี่ยวอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะขยื่นออก แล้วเหล็ก ลวดด้านนี้ที่มีตะข่ายอยู่เนี่ย ก็จะพับขึ้นไป จับนกตัวนั้นได้นี่นะผมสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับนกจะเดินออกมาบริเวณนี้ แล้วมาชนกับแกนตัวนี้นะ เมื่อแกนตัวนี้ขยับ ทำให้ลวด ที่เกี่ยวอยู่ตรงนี้หลุดออก ก็จะ พับขึ้นไปนี่นะฮะ นกก็จะติดบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูอีกรอบนะครับ นี่นะฮะ ส่วนใหญ่ที่ กับดักตัวนี้ที่ผมเห็นเขาใช้เขาก็จะใช้กับนกกวักอะไรพวกนั้นนะฮะ นกเขา อะไรพวกนี้นะฮะ นี่นะฮะแกนตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อตัวที่ทำให้ ลวดเส้นนี้นะฮะ ที่เกี่ยวอยู่กับ ที่เกี่ยวอยู่กับเอ่อเนี่ยฮะ ตัวลวดโค้งๆแล้วก็มีตะข่ายรองรับอยู่นะฮะ ไปดูอีกครั้งนะฮะ นี่นะแกนตัวนี้นะ นกก็จะเดินมาชนนะฮะ ชนได้จังหวะ นี่นะฮะ มันไปเกี่ยวกับ เกี่ยวกับตะข่ายนะฮะ เดี๋ยวนะครับ ลวดมันไปเกี่ยวกับตะข่าย จริง มัน มันจะเด้งขึ้นมาเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟืบนี่นะครับ นกก็จะติดอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ อืม นี่นะครับ อ๋อ นะครับ นี่นี่นะครับเกี่ยวกันอย่างนี้นะครับ ปึ๊บนี่นะครับ แล้วก็ นกก็จะเดินมาบริเวณนี้นะครับ เขาก็จะมีเหยื่อล่อ พวกข้าวเปลือก ข้าวสารหรือเหยื่อล่ออย่างอื่นฮะ แล้วแต่ชนิดของนกนะฮะนี่นะฮะ นกก็จะเดินมาชน ก้านไม้นี้นะฮะ มันก็จะพับขึ้นมานะนกก็จะติดอยู่บริเวณนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยรู้จักนะฮะเนี่ยกับดักนกนะครับ นี่นะครับนี่ ซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับ เจ้าของกับดักนกนี่ก็ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็คือเลิกแล้วนะฮะเลิก ดักนกล่านกแล้วนะครับ แต่มันก็ เป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเขานะฮะ เพื่อนๆเข้ามาชมคลิปแล้วก็สามารถ ติชมใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เจอดูคลิปใหม่ๆ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้เปิดกล่องของสะสม ขอจบคลิปไปด้วย ภาพของ กับดักนกนะครับ ที่ดักนกนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ นี่นะครับ อ้าว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ